ระหว่างรอนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ทดสอบกล้องกันไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เจ้าตัว Oppo Find N3 นะครับ หรือว่าทุกคนเนี่ยก็เคยรู้จักกันว่าผมเนี่ยเคยใช้เจ้าตัว OnePlus Open นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ่ายด้วยวิดีโอกล้องหน้านะครับ ความละเอียดแบบ 4K 30 เฟรม per second ทำไมถึงใช้ 30 เฟรม per second รู้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกล้องหน้ามันถ่ายได้ 30 เฟรม per second นะครับ จริง ๆ กล้องหลังเนี่ยมันถ่ายได้สูงสุดเนี่ยถึง 4K 60 เฟรม per second แต่ว่าจะต้องทำให้มันเท่าเทียมกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองใช้กล้องหน้ากล้องหลังมาเป็นกล้องหน้าดูว่าความละเอียดมันทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ดูว่าการส่งกันสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนชื่นชมมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าของเขาเนี่ยมุมกว้างเนี่ยกว้างมากเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ stabilization เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมถ้าเกิดว่ายืน vlog ธรรมดาเนี่ยสบายเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันว่าทำได้ดีแค่ไหน ทีนี้นะครับก่อนจะไปชมไฟล์ของกล้องหลังเนี่ยนะครับ จะบอกว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูfootage มานะครับ คือ stabilization เนี่ยมันทำได้ไม่ได้น่าประทับใจเลย อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ แต่ว่ามันมีโหมดแบบกันสั่น stabilization แบบโหมด steady mode อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับ แต่จะบอกว่าความละเอียดของมันเนี่ยถ่ายได้แค่ 30 เฟรม per second นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ Full HD ด้วย สมัยนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันควรจะต้องเป็นอย่างน้อยต่ำๆก็เป็น 4K 30 เฟรม per second ไง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดด้อยแล้วกันนะเรียกว่าเป็นจุดด้อยของเจ้าตัว Oppo Find N3 นะครับ หรือว่าตัว OnePlus Open นะครับ แต่ว่าพอมัน stabilize เนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันก็ดู vlog ดีเห็นไหมแล้วก็มุมมองของมันเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะ แล้วนี่คือเสียงจากไมโครโฟนของมันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเจ้าตัวไฟล์หลังนะครับ ไฟล์หลังเนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายแบบ 4K 30 เฟรม per second มาให้ดู เดี๋ยวไปดูกัน ไหน ๆ ก็ไหน ๆ นี่โหมด steady mode ใช่ไหมเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดู นี่คือ steady mode นะครับ ของกล้องหน้าของตัว Oppo Find N3 โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถ่ายด้วยกล้องหลังแล้วนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ของตัว Oppo Find N3 นี้นะครับ ทุกคนก็ลองดูว่า Depth of Field นี่เป็นยังไงมันอาจจะมีเสียงรบกวนรอบข้างบ้างนะครับ แต่ว่าผมดูจากภาพเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ในตัวนี้นะครับ ถ่ายด้วยความละเอียดสูงสุดของกล้องหลังเนี่ยก็ถ่ายได้ 4K 60 เฟรม per second นะครับ ก็มาลองดูนะครับ อาจจะผมไม่แน่ใจว่าหน้าจอมันมืดอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่เดิน vlog ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แม้ว่าจอของมันเนี่ยอาจจะใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่ามันเทียบกับเจ้าตัว Oppo Find N1 Oppo Find N2 ที่ผมใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าพวกนั้นเนี่ยถือ vlog ได้รู้สึกว่าสนุกกว่า เพราะว่าหน้าจอมันเล็กกระติ้วเดียวเองอะเข้าใจไหมแล้วนี่ดู Depth of Field นะครับ แล้วนี่มี Auto Focus เห็นไหม ถ่ายแบบ auto focus ได้แบบ โคตรน่าประทับใจมากๆนะครับ ก็เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับว่าดูว่ากันสั่นของ Oppo Find N เป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ว่ะ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็คนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace แชร์ subscribe ให้ดูอีกหน่อยแล้วกันว่าเดินนานๆแล้ว มันมีอาการอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกก่อนว่าเมื่อกี้ใช้ถ่ายวิดีโอมาตั้งนาน ยังไม่มีอาการร้อนเลย มีแค่อุ่นๆนิดๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ